สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โอจะพามารู้จักกับหินกาบนะคะ ซึ่งเป็นหินที่ เอาไว้ตกแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผนังบ้าน ผนังนอก ผนังใน หรือจะทำเป็นผนังน้ำตก ม่านน้ำได้หมดนะคะ หรือว่าจะตกแต่งตามรั้วบ้านก็ได้นะคะ หินกาบนี้นะคะจะมีอยู่สองสีหลักๆนะคะ สีดำสนิทเลยกับสีที่มีลายนะคะ นี่ สีที่มีลายก็จะมีสีสนิมประมาณนี้เลยนะคะ นี่คือจะเป็นหินธรรมชาติที่ไม่ได้ตกแต่งหรือว่าต่อเติมสีแต่อย่างใดนะคะ หินกาบนะคะหลักๆจะมีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ขนาดนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ขนาด ห้า เซนคูณ ยี่สิบ เซนนะคะ หรือ ห้า เซนคูณ สามสิบ เซน อย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นขนาด สิบ เซนคูณ สามสิบ เซนนะคะ แล้วก็ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นขนาด สิบ เซนคูณ สิบ เซนนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ เราจะขายตาม จำนวนเป็นตารางเมตรนะคะ หนึ่งตารางเมตรก็ขึ้นอยู่กับจำนวนขนาดนะคะอ่ะอย่างแผ่นนี้นะคะ ขนาด สิบคูณสิบ เนี่ย หนึ่งตารางเมตรจะมีจำนวนแผ่นประมาณ หนึ่งร้อย แผ่นนะคะ แล้วก็อย่างอันนี้นะคะ สิบคูณสามสิบ อันนี้นะคะ ก็จะมีจำนวนทั้งหมดนะคะ ประมาณ สามสิบสาม แผ่น โดยประมาณนะ หนึ่งตารางเมตร รวมแล้วก็เวลาปูเนี่ยจะได้ หนึ่ง เมตรคูณหนึ่งเมตรนะคะ ในราคาตารางเมตรละ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจหรือว่าอยากได้ประมาณนี้ก็สามารถเข้ามาดูที่ร้านของเราได้เลยนะคะ ร้านอยู่ที่ คลองเจ็ดธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นหินกาบทั้งหมดนะคะ